สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Bitcoin หน่อยนะครับ ก็ถ้าใครได้ตามอยู่หน้าเพจก็จะเห็นนะครับว่าผมโพสต์กราฟเนี้ย ลงไปในเพจนะครับ ในเพจ Facebook อ่ะ ก็คือกราฟตัวนี้จะเป็น Cycle Forecast ก็คือ predict นะครับ เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าถ้าเกิดว่ามัน กราฟเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันทำ bull run แบบเดิมเนี่ยมันราคามันจะไปถึงไหนนะครับ ก็กราฟตัวนี้ predict ออกมาที่ 200,000 200,000นะครับ ประมาณ 200,000 ดอล จุด peak จะอยู่ที่หลัง halving นะครับ ก็คือ halving ก็คือ เวลาทุกๆ 4 ปีนะครับ Bitcoin มันจะมี halving ก็ตอนนี้เราจะอยู่ตรงนี้นะครับคำว่าเราตรงกลางนี้ ก็คือเนี้ยจะมาพูดถึงเหตุผลว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่มันจะไปถึง 200,000 นะครับ ก็ ไม่ใช่มโนอย่างเดียวนะครับ ผมมีหลักการอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเราจะไป ดูที่ กราฟก่อน นะครับจะมี 2 กราฟ สังเกตจะมี 2 กราฟไม่เหมือนกันนะครับ กราฟซ้ายเนี่ยจะเป็นของBitcoin Market Cap กราฟขวานี่จะเป็น Bitcoin ราคา Bitcoin กราฟ Bitcoin ปัจจุบันที่เรา เล่นเทรดกันอยู่นะครับ อันดับแรกเราจะ ซูมเอาหน่อยเดี๋ยว ตรงนี้ เราจะมาดูที่ จุด peak ตรงนี้ ก่อนนะครับที่ 69,000 ใช่ไหมรอบ bull run รอบที่แล้ว peak ไปที่ 69,000 ทีนี้เราจะมาดู ราคา ว่าตอน 69,000 ตรงเนี้ย ที่ Bitcoin all time high เนี่ย Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็จะ ตรงนี้นะครับ peak อยู่ที่ 1.3 trillion ดอลลาร์นะครับ ก็คือ Bitcoin ตอน all time high เนี่ย Market Cap ที่ 69,000 เนี่ย 69,000 เนี่ย อยู่ที่ 1.3 trillion ดอลลาร์นะครับ ก็คือตรงเนี้ย ทีนี้ ถ้า Bitcoin จะไปถึงแสน เราจะมาคำนวณแบบ นี้นะครับ Bitcoin จะขึ้นถึงแสนดอลลาร์เนี่ย มันต้องใช้ Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยเท่าไหร่ ที่ผมคาดการณ์มานะ ถ้าถึงแสน หลักแสนเนี่ย จริงๆ น่าจะขึ้น Market Cap น่าจะไปถึงประมาณ 3.5 trillion นะครับ ก็คือตรงนี้ ที่ผมปึ๊บตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ 4 ประมาณ 4 trillion นะครับ นี่ตรงนี้ ก็คือเกือบ 4 trillion นะครับ ก็คือ 3.85 ประมาณนี้มันก็น่าจะถึงแสนอะแสนน่าจะอยู่แสน up เลยแหละนะเพราะรอบที่แล้วอย่าลืมว่า รอบที่แล้วเนี่ย Bitcoin ต่ำสุดเนี่ยที่ราคา 3,000 นะ 3,900 นะ ที่มัน panic ลงไปอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 3,900 ตรงเนี้ยนะครับ ก่อนที่อีก 2 ปีจะวิ่งไปถึง 69,000 นั่นก็ประมาณ 16 เท่าอ่ะ 16 เท่า 1,650% คือมันเป็นไปได้นะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ยมันเป็นไปได้ อย่ามองว่าเฮ้ยจะไปถึงแสนเลยเหรอ ที่เขาบอก forecast ประมาณว่าคาดการณ์ว่าจะไปถึงแสนอ่ะเขาก็คำนวณแบบนี้แหละ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูจากเทคนิคไม่เอา fundamental เข้ามาก็ ถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวนะผมขอ ขยายจอนี้ อัดคลิปใน iPad นะจะอันนั้นนิดนึงครับ ไม่ได้ใช้คอม พักหลังๆนี้ผมไม่แทบจะไม่เปิดคอมเลย ก็ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเนี่ยคือ Elliott Wave นะครับ นี่ก็คือ wave 1ใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยว ผิดพลาดเล็กน้อยต้องใช้เป็นเขียน สมมุติ wave นี้ wave 1อันนี้เป็น 2 พอเรากาง Fibo ปุ๊บ เราจะเห็นเลยว่าถ้ามันเป็น wave 3นะครับ มันอาจจะขึ้นมาถึงโซน120,000 120,000ก่อนเลยตอนนี้ ถ้า wave 3แรงมากๆแบบพุ่งจริงๆ ก็อาจจะถึง 2.618 หรือประมาณเกือบๆ200,000นะครับ มันเป็นไปได้นะ เพราะถ้าเราดูรอบที่แล้วใช่ไหม ราคา Bitcoin จาก 3,900 ไป 69,000 วิ่ง 16x เพราะฉะนั้นการที่จุดต่ำสุดตรงนี้ ถ้าสมมุติว่า 16,000 ที่มันลงมาตะกี้เนี่ย ก็คือตรงเนี้ย คือจุดต่ำสุด ถ้ามันเด้งแค่ 500% 500% 540% นะครับ มันก็จะอยู่ที่ 80,000 แต่ถ้าวิ่ง bull run แล้ววิ่ง 900% ก็จะอยู่ที่ 150,000 เพราะฉะนั้นผมว่า 200,000 ที่เขาว่ากันเนี่ย ผมว่ามันเป็นไปได้ตามเทคนิคนะ ก็คือถ้าเป็น wave 3จริงๆ แล้วรอบนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นรอบสุดท้ายที่มันเล่นง่ายด้วย เพราะหลังจากกองทุนเข้ามาทุกอย่างมันจะถูกกำหนดโดยกองทุน เพราะเงินเขาเยอะนะครับ โดยเฉพาะที่ผมพูดบ่อยๆ ชื่อที่ผมพูดบ่อยๆ ก็คือ BlackRock นะครับ BlackRock เป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก่อตั้งเมื่อปี 1988 ปีเมื่อ 35 ปีที่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า BlackRock ที่เราพูดถึงเนี่ย เขามี Management อยู่ในมือเนี่ยเท่าไหร่ ณ ตอนนี้นะครับ อันนี้คือหลังจากที่ filing quarter 2 นะครับ ก็คือ รายงานอะ report อะ BlackRock ตอนนี้มี Asset Management อยู่ในมือเนี่ยประมาณ 9 trillion ดอลลาร์นะครับ 9 trillion ดอลลาร์ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น top 25 ที่เขาเอาเงินไปลงทุนนะว่ามีตรงไหนบ้างหลักๆ ที่เขาลงทุนเยอะที่สุดก็คือพวกเทคโนโลยีครับ พวก Apple Microsoft อะไรพวกนี้นะครับ นอกนั้นก็จะกระจายกระจายเท่าๆกัน คิดดูว่าถ้า Bitcoin เฉพาะเจ้าเดียวนะ อันนี้ผมยังไม่พูดถึงเจ้าอื่นที่กระโดดเข้ามาขอ ETF นะครับ อันนี้พูดถึงแค่ BlackRock เจ้าเดียวเนี่ย มีเงินอยู่ในมือ9 trillion น่ะที่จะลงทุนนะครับ แล้วที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ถ้า Bitcoin มันจะขึ้นไปถึงแสนน่ะ มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ Market Cap มันต้องเท่าไหร่นะครับ รอบอย่างที่ผมพูดไปนะครับก็คือถ้า 69,000 all time high รอบที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 1.3 trillion เพราะฉะนั้น <laughs> ถ้ามันเพิ่มมาอีกเท่าตัว หรือ 2 เท่าตัวก็ประมาณตีไป 5 trillion ผมว่ามันเป็นไปได้นะครับ ที่มันจะพุ่งไปถึงแสน เพราะอย่าลืมว่าถ้า demand เยอะแต่ supply BTC ก็เท่าเดิมก็คือ 2 21 ล้านเหรียญ 21 ล้าน BTC ใช่ไหม แล้วยังไม่รวมที่มันสูญหาย แล้วเอาคืนมาไม่ได้ด้วยว่าจำนวนเท่าไหร่ ผมคิดว่าก็เยอะพอสมควรนะครับ อาจจะไม่ถึง 21 ล้านที่เหลือด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นโอกาสรอบนี้ผมนี่เชื่อว่ามันเป็นไปได้นะ เพราะจากผมเห็นมา2รอบตั้งแต่ตอนขึ้น 20,000 รอบแรกตรงนี้ ใช่ไหม กับรอบนี้ก็หนักเลยรอบที่2นะก็คือเมื่อ 2011 2021 นะขึ้นจาก 3,900 หลังจากแพนิคโควิดขึ้นมา 69,000 เนี่ย ผมว่าอะไรก็เป็นไปได้สำหรับ BTC นะครับ แต่นี่ไม่ใช่คำแนะนำให้ลงทุนนะ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผม ซึ่งทุกคนรู้แหละว่าผมเทรดคริปโตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อ เพราะว่าคริปโตเนี่ย พูดง่ายๆเลยกราฟกับคริปโตเนี่ยเปลี่ยนชีวิตผมเลยนะครับ จากหลังตีนเป็นหน้ามือเลยก็ว่าได้ ผมเชื่อมั่นมากๆนะครับว่ารอบนี้ ถ้าดูจากที่มันวิ่งนะครับ มันจะชอบวิ่งก่อน เนี่ยช่วงเนี้ย6เดือน เวลากราฟมันจะ bull run นะครับ มันจะวิ่งก่อน halving เนี่ยประมาณปีหนึ่ง ก็อยู่ประมาณปีหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้น halving 2025 อย่างเร็วก็กลางปีหน้าครับ 2024 เพราะว่ามัน halving ปี 2025 ตอนประมาณเดือนตุลานะครับ halving รอบต่อไป เรามาครึ่งทางแล้วตอนนี้ประมาณครึ่งทางแล้ว ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่คิดจะลงทุนพวกนี้ก็อย่าลืมศึกษาดีๆด้วยนะครับ อย่าลงทุนอะไรที่เราไม่เข้าใจไม่มีความรู้นะครับ เพราะนั่นมันคือความเสี่ยง ยิ่งตลาดคริปโตผันผวนเร็วมาก รวยก็รวยแป๊บเดียว หมดตัวก็หมดตัวแป๊บเดียวครับสำหรับคริปโต เพราะฉะนั้นเราต้องมีแผนการแล้วมีความรู้มีความเข้าใจครับฝากไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ